ถ้าอย่างนี้ต้องแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่ว่าโดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับทุกหน่วยงานของเทศบาลเขาจะแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คนดูแลโดยเฉพาะเลยครับ
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่เฉพาะแล้วแต่งตั้งเขายังไง
อ๋อก็ต้องอยู่ทางเทศบาลครับ
ที่เคยไปเจอมา ฮะ
ต้องอยู่ทางเทศบาลนะครับแต่งเป็นคนแต่งตั้งครับ เพราะว่าผมไม่มีอำนาจแต่งตั้งครับ
อ๋อเหรอ
ครับต
อ๋ออ๋ออ๋อ้
องทางนายกเป็นคนแต่งตั้งว่าจะให้ช่างคนไหนเข้ามาดูแลระบบครับ ถ้าเกิดปัญหาระบบขัดข้องอะไรก็ถึงแจ้งทางบริษัทให้บริษัทมาซ่อมมาดูแลมาแก้ไขให้
แล้วก็ ไอ้ลักษณะที่ถอดนี่เขาถอดยังไงนะครับ ถอดง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ครับ
อ๋อ เวลาหมุนแล้วครับหมุนหมุนยังไงหมุนเข้าหมุนออก เอาแบบนี้เลยเหรอ แล้วตัวนี้น่ะเป็น7-8 ลิตรต่อนาทีถูกต้องหรือเปล่าครับ
นะครับ
ที่ว่าถ้าเราเปลี่ยนไอ้
8.3 ครับ
membrane แล้วอะครับ
8.3 ลิตรต่อนาทีครับ
อ๋อ
อัตราการผลิตวันหนึ่งก็ อัตราการผลิต1ชั่วโมงก็คือ
ก็คูณ60เข้าไปใช่ไหมครับต่อนาที
ครับ 500ลิตร 500 ลิตรต่อชั่วโมงครับ
8 6 48ใช่ไหม
ครับ
ครับ ก็คือโดยสมมุติว่าถ้าเขามาเอานี่ก็คือจ่ายไม่ทันใช่ไหมมันจะมีถังกรองอยู่
ไหนครับ ใช่ครับส่วนมากเขาจะเพิ่ม
ตัวเดียว
ถังเก็บให้เยอะๆครับ ถังเก็บด้านนอกอะครับ
อ๋อ แต่ตอนนี้มีอยู่ถังเดียวครับ
ครับนั่นแหละครับ บางพื้นที่ถ้ามันคนเราเยอะทางหน่วยงานเทศบาลเขาก็ ติดตั้งถังเพิ่มครับ
แบบนั้นเลยเหรอ
ครับ อย่างหลอด UV อย่างนี้ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ ครับประหยัดไฟ ครับ
จริงๆเปิดให้ครบอ่ะ
ครับก็แล้วแต่ครับ
เปิดหมดเลยดีกว่า
บางพื้นที่เขาก็ปิดไว้เพราะว่าน้ำที่ผ่าน RO มันก็น้ำสะอาดอยู่แล้วครับ ครับ
ใช่เราผ่าน UV ก่อนออกก๊อกใช่ไหมอ่ะ นึกว่าเปลี่ยนก๊อกให้ด้วย
เดี๋ยวผมจะซื้อมาอยู่ครับพอดี เดี๋ยวผมจะออกไป
ก๊อกด้านหน้านี่ครับ
นั่นแหละครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเข้ามาอีกรอบนึงประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้ามา
ช่วยดูให้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ ไอ้ระบบบาดาลมีปัญหานะบ่อสองนี่
ถ้าบ่อบาดาลมีปัญหาต้องแจ้งทางไทยวอเตอร์
คือตัด
ครับไทยวอเตอร์ครับ
ฮะ ตัดนะบ่อสองตัดอย่างเดียว
ตัวนี้ต้องแจ้งทางเขานะเพราะว่าส่วนรับผิดชอบของผมก็คือขอบเขตผมมีแค่นี้
ทำบ่อหนึ่ง
ครับขอบเขตของบริษัทอินเตอร์วอเตอร์มีแค่นี้ครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับ ต้องแจ้งทางในช่างบอลให้เขาแจ้งทางไทยวอเตอร์ครับ
อ๋อนี่ปรับได้ด้วยเหรอ ตอนแรกนึกว่าเอาใช้ cable tie ล็อกนึกว่าปรับไม่ได้
ไม่นั่นแหละครับก็คือผมก็คือปรับแล้วทีนี้ก็คือล็อกไว้เลย ถ้าคนไม่รู้อีโหนอีเหน่เข้ามาปุ๊บหมุนหน้าหมุนหลัง ครับก็เลยล็อกไว้เลย
อ๋อ
ป้องกันการปรับ ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
เพราะส่วนมากคนที่ไม่รู้จะเข้ามาปรับ พอปรับปุ๊บเกิดระบบมีปัญหาเสียหาย ครับ
ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็ระบบนี้จะมีน้ำไหลวนใช่ไหมอ่ะแล้วก็ย้อนกลับได้ใช่ไหม
น้ำทิ้งครับ จะมีน้ำทิ้ง นะครับ
ก็คือเอาน้ำที่ว่ากรองแล้วก็ย้อนกลับได้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าไม่แนะนำ
เพราะ
จากที่มันไส้กรองมันเบียนเมื่อกี้จากที่มันปีหนึ่งมันตัน เอาไปเอามามันจะ6 เดือนตันเลย
อืม
เพราะน้ำที่ทิ้งแล้วเอาเรามากรองใหม่ใช่ไหมครับมันก็ทำให้ตันเร็ว
ใช่ ใช่
ครับนั่นทิ้งก็ทิ้งออกไปเลยนะครับ
แล้วในลักษณะที่ว่าแนะนำน้ำยา anti-scale เนี่ยแนะนำยี่ห้อไหนดีครับ
ครับ ส่วนมากพวกผมก็ไม่ยี่ห้อหรอกครับก็เป็นพวกเกี่ยวกับ food grade นะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนก็คือเอามาแค่ป้องกันการตกผลึก
ในลักษณะที่โดนสอบถามมานี้นะครับคือก็คือว่าเขาว่าเป็น100%
ครับ ครับ
100%ทั้งหมด anti-scale เนาะ
ครับ
ไอตัวเหนียวเหนียวเนี่ยนะ
ครับน้ำยาที่สเกลก็ไม่ต้องยี่ห้อก็ได้ครับเป็น food grade ก็คือใช้กับ
เกรดฟู้ด
ระบบใช้กับระบบน้ำหยด
แล้วก็เราจะทิ้งน้ำยา anti-scale ได้ระยะเวลากี่วันกี่เดือน
ก็ อาทิตย์หนึ่งก็ต้องเปลี่ยนทิ้ง เมื่อผสมครับ ก็คือเราสมมุติว่าคนใช้เยอะเนาะเราผสมสักประมาณสัก80 ลิตรก็ได้80 ลิตรเสร็จปุ๊บเพราะว่าตอนนี้เราเดินเครื่อง ก็คือคนใช้น้ำเยอะเราก็ผสมสัก60 ลิตรก่อนก็ได้ครับ ก็น้ำยา anti-scale สักประมาณสัก 20 ลิตรต่อน้ำยาที่สเกล1ขวด M100
ที่แนะนำมาว่า1
เอาง่าย
ต่อ 100ใช่หรือเปล่า
ๆนะครับ
1 ต่อ 100นี่คืออะไร
ก็เอาตามนี้ก็ได้ครับง่ายๆแต่ว่าส่วนที่ผมแนะนำผมจะแนะนำเพราะว่าประเภทที่ว่าน้ำ20 ลิตร ต่อน้ำยาที่สเกลเนี่ยประมาณสัก1ขวด M100 เอาง่ายๆครับ
แล้วที่เขียนไว้ข้างนึงนะ3 ฝาต่อ20 ลิตรนี่ถูกหรือเปล่า
ไม่มีหรอกครับ3ฝาต่อ20 ลิตรครับ
เห็นก็เขียนติดไว้นี่นะ
ไม่มีครับไม่มีหรอกครับ3 ฝามันน้อยไปครับส่วนมากพวกผมก็ใส่ตั้งเป็นขวด
มีจริง
M100 อะครับ
เหรอ
ครับ ขนาดเนี่ยไอ้ตัวนี้เขายังเขียนไว้เลยครับเนี่ย
โอ้โห
น้ำ 25 ลิตรน้ำ25
โดบขนาดนั้นเลยเหรอ
ลิตรต่อน้ำยาตัวนี้2ขีด ครับ ไม่มีครับ2ฝาครับ
สาม
3 ฝาไม่มีครับเนี่ยครับราคาเขาเขียนตัวในคู่มือ
สามฝาต่ อ 20 ลิตร
เนี่ยครับเขาจะมี
ไม่รู้เขาวัดยังไงนะ
นะครับ เนี่ยครับเขายังเขียนไว้เลยเนี่ยน้ำ25 ลิตรต่อน้ำยาตัวนี้2ขีด
เออเออ เออ
ขีดกิโลกรัมนี่แหละครับ
นั้นแสดงว่าความเข้มข้นของน้ำยาก็1 ต่อ 100
นะครับ ความเข้ม
สามารถหาปริมาณได้หรือเปล่า
ครับประมาณนี้ครับ แต่เอาง่ายๆส่วนมากผมไปแนะนำก็เอาง่ายๆเนาะบางทีไม่มีที่ตวงที่อะไรปุ๊บเอาง่ายๆก็
อืม
น้ำ20 ลิตร ต่อน้ำยาประมาณสัก1ขวด M100 พอ
อื
ครับ
ม แสดงว่าคนที่ว่าทำเมื่อก่อนนี่สามฝานี่เขากินไปแล้วอ่ะหนึ่งขวดเรียบร้อย
ก็ไม่ถึงขวดมันไม่ถึงขวด
เห็นเขียนติดไว้
M100 หรอกครับถ้า3ฝา
เออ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 กำลังเข้าใจเนี่ย แล้วก็ปริมาตรทั้งหมด มันน่าจะเออใช่จริงๆด้วย ตัวนี้ถ้าอ่านลิตรต่อนาที แค่เปลี่ยน ไส้กรองนะครับ membrane นะครับ
ครับ
มันก็จะขึ้นถึง
14ครับ
เออแปลกดีเหมือนกันนะ ครับครับ
มันก็อยู่ที่คุณภาพน้ำด้วยครับ บางพื้นที่น้ำที่มีหินปูนเยอะ
แล้ว
น้ำที่มีหินปูนเยอะอาจจะค่าสารละลายน้ำเยอะมันก็ผลิตน้ำออกมาได้น้อยครับ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
มันอยู่ที่คุณภาพน้ำด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ที่ ที่ว่าจะได้น้ำค่าน้ำดีเยอะนะครับ
แสดงว่าคุณภาพน้ำแถวนี้ด้อย
คุณภาพน้ำอยู่ที่นี่ก็คือดีแต่ว่าสนิมเหล็กเยอะ แต่ถ้าบางพื้นที่
เท่าที่แกะดูนี่นะ
ก็คือค่าสารละลายน้ำอาจจะไม่เยอะครับแต่ว่าถ้าเป็นบางพื้นที่หินปูนเยอะ หินปูนเยอะนั่นแหละครับก็อาจจะผลิตน้ำได้ไม่ถึงประมาณนี้อาจจะได้ประมาณสัก8 ลิตรครับ
แล้วถ้าต่อไปอ่ะเราเปลี่ยนไอ้ membrane ตัวเนี้ย
ครับ
แต่ถ้าจ้างร้านเขาล้างได้หรือเปล่าหรือว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายคือเปลี่ยนเลย
ถ้าล้างประสิทธิภาพมาออกมาก็ไม่ได้เท่าเปลี่ยนใหม่ครับเพราะว่าถ้าล้างปุ๊บทางบริษัทพวกผมคิด ไส้ละ1,500สองไส้ก็3,000แต่ว่าจะได้น้ำแบบ ตามประสิทธิภาพอย่างนี้จะไม่ได้ครับ อาจจะได้แค่ประมาณ 50%
อืม
ครับหรือ 60% แต่ว่าตัวนี้ถ้าเปลี่ยนไส้ใหม่ปุ๊บจะได้ 100% เลย
ครับตอนนี้เห็นแล้วครับว่าการเปลี่ยนไส้ใหม่เนี่ย ขึ้น
ครับนั่นแหละครับ
ระบบผลิตน้ำก็คือไอ้ membrane ตัวเนี้ย
ครับ
มันจะตีออกเลยว่าถูกต้อง
ก็สมมุติว่าทีนี้ถ้าเราดูแลรักษาดีอันดับแรก ล้างพวกไส้กรองบ่อยๆครับ
แล้วไอ้ตัวอัตโนมัติที่ทำเนี่ย
แต่
ทุกครั้งมันจะ ล้างเองหรือเปล่า
มันฝัดของมันเองก็คือฝัดหมายถึงว่าล้างแต่เพราะว่าการล้างไส้เมมเบรน จะต้องล้างยังไงจะต้องมีสารเคมีมาล้างใช้น้ำเปล่าล้างไม่ได้ ไอ้เวลามันฝัดล้างก็คือแค่ล้าง
ใช้อะไรล้างบ้างครับ ใน
โซดาไฟกับกรดมะนาว
เอาแถวนี้มีโซดาไฟหรือเปล่า
นะครับ
แต่ถ้าให้
เวลาล้างเราต้องใช้ปั๊มขนาดตัวใหญ่กว่านี้
เลอ
เฮดของปั๊มอยู่ต้องประมาณ10 บาร์ขึ้นไปถึงจะล้างออก
ครับแล้วไอ้ตัวนี้เฮดเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ประมาณ5 บาร์
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าไอ้ที่เขารับล้างไส้ membrane นี่ก็คือ
ปั๊มเราต้องตัวใหญ่กว่านี้
ใช่ใช่ใช่จริงๆแค่นี้ไม่พอ
นะครับ
ไม่พอใช่ไหมอ่ะ
ไม่พอครับ
เออจริงๆแล้วผมก็เคยเห็นมันไอ้ที่ลูกลอย
นะครับโทษครับ
เข้าขนาดนี้ครับ อืมโอเค